โรงเรียนอนุบาลชุมชนวัดหนองบัว รัตนวงศ์ราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าทับเก้า หมู่ สอง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด โดยมีนางเกษรสกุลเมือง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบัน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษา สามสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบสอง คน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง จำนวนครูในโรงเรียนทั้งหมด เก้า คน เป็นข้าราชการครู เก้า คน อัตราครูในโรงเรียน แปด คน ขาดครู สอง อัตรา ผลการดำเนินงานด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนากรอบหลักสูตรท้องถิ่น สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ ผู้เรียนแต่ละระดับชั้น ได้เรียนรู้ทักษะอาชีพตามความสนใจ โดยจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้จากการปฏิบัติ การทดลอง การเรียนรู้จากสภาพจริง ส่งเสริมทักษะอาชีพ การสังเกต การคิดวิเคราะห์ และการคิดอย่างสร้างสรรค์ เป็นต้น โดยใช้รูปแบบการประเมินที่หลากหลาย ทั้งจากการสังเกตนักเรียน การสอบถาม การทำโครงงาน การประเมินชิ้นงานรายบุคคลและรายกลุ่ม การใช้แบบทดสอบ เป็นต้น มีการนิเทศติดตามพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เป็นรายชั้นเรียนในทุกระดับชั้น รวมถึงมีการ พี แอล ซี ระหว่างครูในโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน มีกิจกรรมลูกเสือ และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้ต่อไป การบริหารทั่วไป มีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ระบบบริหารจัดการผลการเรียน การจัดทำแผนผังโรงเรียน เป็นต้น โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลและกิจกรรมภายในโรงเรียนต่อสาธารณะอย่างสม่ำเสมอ ในการดูแลรักษาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ทั้งครู บุคลากร และนักเรียน มีส่วนร่วมในการดูแล ในโรงเรียนมีการแลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็นของครูและบุคลากร เพื่อประสานความร่วมมือจากบุคคลและหน่วยงานต่างๆ ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง การประสานเพื่อขอความช่วยเหลือให้แก่นักเรียน จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นต้น มีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปี จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ และวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างถูกต้อง เป็นระบบ และสรุปรายงานผลอย่างครอบคลุม ทุกงานตามแผนปฏิบัติราชการ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนงานตามโครงการ และติดตามการใช้งบประมาณอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำรายงานการเงิน จัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน และมีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารงานงบประมาณอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ อัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย และความต้องการของสถานศึกษา ทั้งนี้ได้มีการสรรหา บรรจุ แต่งตั้ง บุคลากรทางการศึกษาที่ถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมครูมืออาชีพ นโยบายด้านกายภาพเด่น ภายในโรงเรียนทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้ร่วมกันดูแลความสะอาดของโรงเรียนให้อยู่ในความเรียบร้อย มีห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน การเน้นมาตรฐาน ส่งเสริมทักษะในการเรียนรู้ ทั้งการอ่าน การเขียน การสื่อสาร คิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอนซ่อมเสริมให้แก่ผู้เรียน ส่งเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ส่งเสริมความเป็นผู้นำ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ การผสานนโยบาย ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพเด็กประถมวัย โดยมีการจัดทำโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้แก่เด็กประถมวัย มีการนำสื่อนวัตกรรมที่หลากหลายมาใช้ในการจัดการเรียนรู้แต่ละกลุ่มสาระ จุดขายอาชีพ ภายในโรงเรียนมีหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพที่หลากหลายในแต่ละระดับชั้น เช่น การแปรรูปอาหาร การปลูกผักทำการเกษตร การทำกระถางต้นไม้จากเศษผ้า การทำน้ำสมุนไพร การทำสิ่งประดิษฐ์ เป็นต้น การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในสถานศึกษา ได้นำแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มต่างๆ มาประยุกต์ใช้ เช่น โปรแกรม Zoom Google Meet มาใช้ในการดำเนินงานของโรงเรียน การจัดประชุม และนำมาสอนออนไลน์ การผลิตสื่อการเรียนรู้ผ่านช่องทาง YouTube เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เป็นต้น ภายในโรงเรียนได้นำความรู้เรื่องวิถีพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอน สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้เรียน ปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ผลการปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน มีการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบโรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม ร่วมกับหลัก พี ดี ซี เอ คณะครูมีส่วนร่วมในการดำเนินงานและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ จุดที่ควรพัฒนาในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้จัดการเรียนการสอนได้ไม่เต็มรูปแบบ และบุคลากรบางส่วนยังใช้เทคโนโลยีไม่คล่อง วิธีปฏิบัติที่ดี เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การจัดการเรียนการสอนไม่เต็มที่ จึงมีวิธีการปฏิบัติคือ การมีดนตรีในหัวใจเพื่อเป็นการบำบัดความเครียดให้กับนักเรียน และการสอนเสริมให้กับนักเรียนที่มีปัญหาทางการเรียน